สวัสดีครับ วันนี้พามาย้อนรำลึกวันวานกันจากครั้งที่แล้วพาไปดูโกคอมพันทิพย์ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อดีตพันทิพย์ประตูน้ำฟีนิกซ์ประตูน้ำกันเช่นเดิม ตอนนี้อยู่ที่ชั้น 2 เราจะขึ้นไปชั้น 3 นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหนึ่งร้านที่อยู่มาอย่างยาวนาน เคียงคู่กับพันทิพย์ประตูน้ำแล้วก็เคียงคู่กับห้างไอทีหลาย ๆ ที่ที่ตอนนี้เขามีสาขาเพิ่มด้วย อย่างตัวร้านที่ชื่อว่า Pansonics นั่นเอง ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น 3 กันแล้ว เดี๋ยวเราไปที่ร้านกันเลยนะครับ บรรยากาศเป็นไงฮะ เพื่อนๆ คิดถึงกันไหม พันทิพย์ประตูน้ำตอนนี้ก็ได้ปรับเปลี่ยน renovate ใหม่เป็นฟีนิกซ์กันแล้ว นี่ หน้าร้านครับ สังเกตง่ายๆ ขึ้นบันไดเลื่อนมาชั้น 3 เจอเลย ของเยอะๆ ของเต็มๆ มีอยู่ร้านเดียวตรงนี้เลยนะครับ Pansonics ครับผม มากันแล้ว สวัสดีครับ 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 รบกวนหน่อยนะครับพี่ๆ สวัสดีครับ วันนี้ขอรบกวน Pansonics นิดนึงนะครับ
ได้ครับสวัสดีครับ
ผมขอมอบไมค์ให้เลย
โอเค
นี่ Pansonics ครับ
ครับ
ตอนนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
25 ปีครับ
25 ปีแล้ว ถ้าเทียบกับอายุผมเนี่ย ตอนนี้30 34 แล้ว ผม 9 ขวบ ร้านเปิด ยังเด็กๆอยู่เลยนะครับ Pansonics ก็คือเริ่มที่พันทิปเลยไหม
ใช่ครับพันทิปเลยครับ
ซึ่งของตอนนี้คือย้ายจากที่เดิมมา แล้วก็มาย้ายอยู่ตรงข้างๆบันไดเลื่อนชั้น
ใช่
3 เนาะ
ใช่ครับ
ของใหญ่ของแน่นมากนะครับ เนี่ยให้ดูบรรยากาศรอบๆร้านตั้งแต่ ทางขวามือของผมเนี่ยโหเคสเคิร์ดลายเรียง เยอะมากเคสเอยเมนบอร์ดอันนี้หน้าจอใช่ไหมเนี่ย
ครับ
โหอันนี้คือสต็อก
สต็อกมีข้างในอีกครับ
โอ้โห นี่เพียบ CPU ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราก็มีโปรโมชั่นของ Intel มาแนะนำกันด้วย
ได้ครับ
นะครับ วันนี้ Intel เขามีอะไรบ้างครับ เป็น ซื้อ CPU ใช่ไหมที่เป็นตัว
ใช่
Core i5 i7 i9 นะครับ แล้วก็จะแถมตัวเสื้อพิเศษไป
ใช่ครับ
ถ้าพูดถึงที่ร้านครับ
ครับ
CPU ยอดนิยมไม่ว่าจะเป็นซื้อแยกหรือว่าซื้อเซ็ตเนี่ยตัวไหนขายดีสุดครับของ Intel
ถ้าซื้อแยกตอนนี้จะมี i5 12400F ตอนนี้
เดี๋ยวไปดูตรงนู้นเลยไหม
ดี ได้
ไป
ตอนนี้ดีตอนนี้ขาย
นี่ 12 400F
ใช่ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่นี่เอาไปใส่คู่กับการ์ดจออะไรครับ
ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะใส่ประมาณ1660ขึ้นไปอะไรอย่างนี้
1660 4060 ด้วยไหม
ครับ4060ขึ้นไปครับ
นี่ฮะ นี่ก็จะเป็น CPU ที่ทางร้านเขาเตรียมเอาไว้มีครบเลยตั้งแต่ตัวเริ่มต้นอย่างตัว Celeron นะครับ Core i3 Core i5 Core i7 และ Core i9 นะครับ ซึ่งตอนนี้อย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้ก็คือโปรโมชั่นนะครับ ซื้อ CPU นะฮะ i5 i7 i9 ทุกตัว ที่เป็น Gen 12 13 14 ก็จะได้รับเสื้อตัวนี้กันไปเลย มีจำนวนจำกัดนะครับ รีบมากันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะซื้อแยกหรือซื้อประกอบสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อก็ได้เสื้อตัวนี้ไปเลยเป็น Limited Edition อย่างที่เราแจ้งก็คือตัว Core i5 ใช่ไหม
ใช่ครับ
72 ขายดีสุด แล้วอย่างสเปคอะครับ สเปคที่เขาเรียกว่ายอดนิยมของร้านนี้เนี่ยที่ขายดีๆ เป็นสเปคประมาณไหนบ้างครับ
มานี้
เดี๋ยวมาดูตัวนี้กันก่อนดีกว่า
นี่
ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ 4-5 หมื่นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับประมาณ4-5 หมื่นครับ
ตัวนี้เป็น Core i7 14700 เนาะ เมนบอร์ดเป็น Z790 นะครับ RAM 32 GB DDR5 แล้วก็ SSD ตัวนี้เป็น2 TB เลย
ใช่ครับ
Power Supply 750 วัตต์นะครับ การ์ดจอเป็น RTX 4060 อันนี้เป็นตัวเคส แล้วก็อันนี้รวมจอด้วย
ใช่ครับ
อย่างตัวเนี้ยลูกค้าเขาเอาไปทำอะไรอะครับทำไมถึงเลือกใช้แบบ CPU i7 ไปเลยครับ
อันนี้น่าจะเป็นทางโรงเรียนนานาชาติเลยครับ
อ๋อโรงเรียนนานาชาติ
ใช่
ใช้สเปคแรงเหมือนกันนะเนี่ย ให้เด็กๆไป
ใช่
ตัดต่
ตัดต่อ
ตัดต่อ
อกราฟิก render ง
กราฟิก
ทำภาพ Adobe นู่นนี่นั่น
านเล่นเก ม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
การ์ดจอคือรองลงมาจาก CPU แต่ก็การ์ดจอก็แรงด้วย
แรงด้วย
ก็ใช้
ใช่ครับการ์ดจอแรง
ใช่มันต้องไปด้วยกัน
ทำงาน 31 เครื่อง นี่ล้านกว่าเลยนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ส่งมอบเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
อ๋อ นี่เลย ตัวนี้ก็เป็น Core i7 ด้วย แล้วก็จะมีอีกอันนึง
อันนี้สดๆร้อนๆเลยครับ
อันนี้เพิ่งประกอบกัน
ซึ่ง ใช่ครับ
ไปราคา150,000แสนก็อีก 500 บาท
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็น Core i9 14 900 นะครับ เมนบอร์ดเป็น Z790 เหมือนกัน เป็น Wi-Fi เหมือนกัน SSD 1 TB แล้วก็อันนี้เน้นการ์ดจอเนาะ
ใช่ครับ
เป็น 4080 Super นะครับ RAM 32 เคสเป็น 4000D Power Supply 1000 วัตต์ แล้วก็ชุดน้ำ 3 ตอนของ ASUS 150,000 ตัวนี้น่าจะเป็นคอเกมไหมพี่
ใช่ครับ
ใช่ครับพอเกมเลยครับ
คอเกมคือ 4080 Super นี่เล่นหนูคงได้เลยเนี่ย สบายๆพร้อม
ใช่ครับ
<laughs> ปรับไฮ
ปรับสุด
ปรับสุดเลย
ปรับสุดเลยครับ
stream ได้เลยเล่น 2K 4K ได้หมดเลย
เรียบร้อย
ตัวนี้ 150,000 ซึ่งใครสนใจก็มาติดต่อทางร้านได้นะครับ
ครับ
แต่ถ้าพูดถึง CPU ตัวอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่ทั้ง i7 i9 i5 i3 ต่างๆ ทางร้านก็มีเนาะ
มีครับ
มีพร้อมรอประกอบ เห็นว่ามีออนไลน์ด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ทั้งใน Shopee Lazada ผมป้ายยาไปบ่อยเหมือนกัน ราคาดีราคาดี
<laughs>
นี่ก็จะมี i5 i7 i9 สามารถซื้อได้
สต็อกยังมีอีกเลย
สต็อกเต็มเลยครับ
ข้างหลัง
นี่เลยครับ
ลั่นๆเลยของเยอะมาก ฝั่งทางซ้ายสุดเลยครับว่า 13 400 นี่ i5 13 400 คืออีกหนึ่งตัวยอดนิยมเนาะ
ใช่ครับ
i5 13 400 ราคาหลักพันนะครับ ถัดมาก็ 14 100 13 700 14 700 i7 แล้วก็ 12 700 นะ มี i3 i5 Gen 14 โอ้เรียกว่า
ครบ
ครบ
ใช่ครับเรามีครบเลย
ครบเลย ทุกรูปแบบ ถ้าเอาแบบกลางๆก็เป็นกลุ่ม i5
ใช่
ใช่ครับ
เนาะ i5 12 13 14 นะ แต่เดี๋ยวนี้ i5 ที่ 13 14 นี่เป็นไฮบริดเนาะได้ core เยอะก็คือใช้เทียบเท่า
ใช่
คุ้มหน่อยคุ้มหน่อย
ได้กับ
คุ้มหน่อยฮะ
i7 เลยสมัยก่อนแรง
คุ้มหน่อย
ใช่
แรงเลยนะครับ i7 ก็มี i7 ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็น Gen 14 ก็จะคุ้มกับเพื่อน เพราะว่าได้ core เพิ่มด้วยนะ
ใช่ครับ
ใช้เล่นเกมพร้อม stream ได้สบายๆเลยนะครับ ส่วนใครประกอบคอมเสร็จเนี่ยอยากได้จอ
มีทุก
มี
แบรนด์ครับ
ทุกแบรนด์เลยครับ
ตัวไหนแบบ มีชี้เป้าไว้พี่ตัวไหนขายดีๆ หรือว่าตัวไหนที่แบบ number one เลยของร้านที่
นี่ครับจะเป็น
ยอดนิยม
G255F
MSI
MSI
นี่
ตัวนี้ขายดีมาก
โห นี่ MSI เห็นแบบนี้ดีใจแย่เลยเนี่ย <laughs> G255
ร้อย ใช่ครับ
180 เฮิร์ต
ใช่ครับเป็น IPS
เป็น Rapid IPS นี่ 25 นิ้ว ราคาประมาณ
ราคา
น่าจะ 3
3,000ครับ
กลางกลางกลาง
3 กลางๆ ปลายๆ น่าสนใจมาก ก็
3,700ครับตัวนี้
3,700 นะครับสำหรับตัวนี้ หน้าจอก็มีขายแยกด้วย
ขายแยกด้วยครับ
ใช่ครับ
นะครับหรือจะซื้อกับเป็นประกอบเครื่องก็ได้ แล้วถ้าเป็นเมนบอร์ดแนะนำตัวไหนดี ถ้าเป็นในกลุ่มของอย่าง Intel
จะตรงนี้
ทางนี้เลยครับทางนี้จะเยอะ
นี่ทางนี้ทางนี้
Intel ก็ส่วนใหญ่ก็ Prime
พรามเลยครับ
อ๋อ แนะนำ DDR4 หรือ 5 ดี ปัจจุบันนี้
DDR5 ไปเลยครับ
R5 เลยครับ
นี่อย่าง B760M Wi-Fi
ใช่
สังเกตเห็นว่าร้านจะใช้ตัวที่เป็น Wi-Fi เยอะเลย
จะเน้นเป็น Wi-Fi
อ๋อ นี่ครับ B760MA Wi-Fi ใส่ แรมได้ 4 แถว DDR5 มี
ใช่ครับ
Wi-Fi มีบลูทูธในตัว
M.2
มี M.2 1
ทูด้วย
ใช่
ตัว มีตัวล่างด้วยไหมพี่
นี่ครับอีกตัวหนึ่งอยู่นี่
หนึ่งตรงนี้ใส่ได้
ใช่ครับ
SSD 2 ตัว
ใช่ครับ
และสีสวยด้วยนะ ตัวนี้ราคา
ใช่เงินเงิน
น่ารัก
ราคาน่ารักครับ
น่าจะ 4-5,000 ประมาณนี้กำลังดี
ใช่ครับใช่ครับ
สำหรับ i5 i7 i9 ก็ได้หมด
สบายหมดเลยครับ
สบายเลยครับ
ตัวนี้แฟลชไปอ่อนเรียบร้อยพร้อมใช้งาน Gen 13 14 ได้หมดเลย
นี่ก็เป็น ASUS
ใช่
ส่วนถ้าเป็นแบบตัวเริ่มต้นแนะนำตัวไหนดี
ตัวเริ่มก็
ก็จะเป็น
610M
นี่
DDR4 อันนี้
DDR4
ลูกค้าสั่งเยอะมากไปกับตัว
คุ้ม
i5
ตัวเริ่มต้นตัวเริ่มต้น
12400F เริ่มต้นเลย
ก็จะอยู่ในเซ็ตคอมที่อาจจะไม่เกิน 20,000 ก็ได้ หรือว่าประมาณ 20,000 กลางๆก็ได้เนาะ
ใช่ครับ ประมาณนั้น
อันนี้ดีครับ
ใช่ ตัวนี้ดี
Prime H610 MK สุกี้แฮ่ไม่ใช่ เป็น MK แล้วก็ D4
ใช่ครับ
นี่ตัวนี้เลยนะครับ
ตัวนี้ ครับ
เมนบอร์ดแน่น ๆ เลย ทั้ง ASUS ทั้ง Gigabyte MSI เรียกว่าครบมี ASRock ด้วย
แอลล็อกด้วยครับ
นี่เพียบเลยนะครับ อุปกรณ์ทั้งเรื่องของคีย์บอร์ดมากันครบ อันนี้ขายดีเหรอครับ SSD เอ้ยไม่ใช่ SSD ขอโทษ อันนี้เป็นแฟลชไดรฟ์
แฟลชไดรฟ์ธรรมดาครับ
แฟลชไดรฟ์ครับ
ต้องมีไว้
ต้องมีติดไว้เผื่อ
ใช่
ใช่ครับ
ลูกค้าได้ใช้กัน ส่วนตัวเคสต่างๆ นี่หลากหลายยี่ห้อมากเลยเนาะเป็น
ใช่ครับ
เกือบครบทุกแบรนด์ครับ
ASUS อันนี้ Neolution MSI
Corsair แล้วก็มีเป็น 3000D 4000D
Corsair 3000 4000 Penti อันนี้ Air 1000 นี่ Montech ป่ะฮะ ไม่แน่ใจ
Montech ใช่ครับ
มอนเทคครับ
Montech เนาะ
Aerocool
Aero Cool
แบรนด์ใหม่ๆ แบรนด์เก่าๆ เรามีแทบจะครบครับ
G-View โอ้ ใครที่อยากจะประกอบคอมแล้วอยากจะเห็นของจริงเนาะก็มาที่
ใช่
Pansonics
ได้
นะฮะพันทิปชั้น
ใช่ครับ
3 กันแบบนี้ได้เลยมาเลือกหน้าเคสได้ อยากจะเห็นหน้าตาของเมนบอร์ดเอ๊ะว่าพอเวลาใส่อยู่ในเคส หรือว่าหน้าตาของเมนบอร์ดมันจะ match กับอุปกรณ์ของเราหรือเปล่าก็มาดูที่สาขานี้กันได้นะครับ ทางร้านนี่ปกติถ้าประกอบเครื่องหรือซื้อสินค้าแยกนี่มีรูดบัตรหรือผ่อนชำระอะไรไหมครับ
มีรูดบัตรธนาคารได้
มีครับ
อืม
แต่ผ่อนต้องผ่อนทาง Shopee
อ๋อ
มีช่องทาง Shopee TikTok ใช่ครับ
เป็น SPay
ใช่ครับ
TikTok
ใช่ครับ
มี TikTok Shop
TikTok Shop ก็มีครับกำลั
Shopee
งดำเนินการอยู่
ต้องบอกได้เลยว่ามีหลายทางเลือกให้ลูกค้า
ใช่มีหลายช่อง
ใช่ครับ
เลย
ทางครับ
หลายช่องทางเลย
นี่ก็จะเป็นพวกเครื่องสำรองไฟ
การ์ดจอก็
การ์ดจอแน่นๆ ผมมี EVA เกเลียน
ครับใช่
ใช่ครับ
นี่
ครับชุดอีวา
มีตัวหนึ่งเซตที่วายอยู่ตรงนั้นเลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูของ rare แต่ที่นี่มีด้วย มีครบเลยนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
มีชุดน้ำ มี
เคส
เคสเมนบอร์ดนะครับ เรียกว่าเป็นครบเครื่องแหละ ประกอบออกมาเป็น
ใช่
EVA ได้เลย EVA เกเลียน Hyperion ตัวเคสใหม่ด้วยเนาะ
ใช่ครับตัว 02
ตัวนี้สวยมาก EVA 02 นะครับ โอ้โห มันมีmini PC อุปกรณ์ gaming gear ของ ASUS ก็ครบถ้วนเลย Power Supply ก็มีให้เลือกหากัน
ใช่ครับ
gaming gear ก็มีชุดน้ำเพียบ โห
ใช่ครับจุดนั้นเลย
แน่นมาก
แน่น
3 ตอน 2 ตอนครบ ใครจะใช้ควบคู่กับ Core i5 Core i7 Core i9 หมด มีครบหมด
ครับ
ถ้าแนะนำชุดน้ำครับ อย่างสัก Core i7 i9 เนี่ย ตัวไหนดี
Thermaltake ก็ได้
โชมเทค
3 ตอนใช่ไหมครับ
Thermaltake สามตอนสีขาวสีดำ
สามตอนสีขาวสีดำเรามีหมดเลยครับ
อ๋อ ให้
ราคากำลัง
กำลัง
โอเค
เหมาะสมเนาะกำลัง
ใช่ครับ
match กับเครื่องไม่แพงจนเกินไป สีก็มีให้เลือกหลากหลาย แล้วก็การระบายความร้อน ด้วยความที่เป็นชุดน้ำ3ตอน
เอาอยู่หมด
เอาอยู่หมด
สบายๆนะครับ ตัวอย่าง Wireless Receiver ก็มีให้ใส่เครื่องกันด้วย ทั้ง
ใช่ครับ
Network ได้หมดเลย
เน็ตเวิร์กเรามีครบ
ครบหมดโอ้ของเยอะมากจริงๆ นี่ก็ เป็น
เซตที่ลูกค้า
LAN Wireless LAN ต่างๆ อันนี้ประกอบขายเหรอครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
อ๋อลูก
รอส่งรอส่ง
รอส่งเลย
อันนี้เป็น Intel เนาะ
ใช่ครับ Intel
ใช่ครับ
เป็นเครื่องต้องเรียกว่าใช้งานอะไรครับเนี่ยอันนี้
น่าจะทำงานทั่วไปเลยครับ
i3 ไหม
ออฟฟิศออฟฟิศ
ออฟฟิศออฟฟิศเลยครับ
อ๋อคอมออฟฟิศอันนี้งบไม่สูง ก็มาประกอบกันได้ อันนี้น่าจะ ราคาไม่สูงมาก ถึงหมื่นไหมครับตัวนี้ไม่น่าถึง
ตัวนี้ตัวอะไรตัวนี้หมื่นกว่านิดหมื่น
หมื่นนิดๆ
หมื่นต้นๆครับ
หมื่นต้นๆอ๋อ
มีจอด้วยไหม มีจอด้วย
มีจอด้วยหมื่นต้นๆ รวมจอก็ลองมา ติดต่อปรึกษากันได้นะครับ เดี๋ยวก็ใครที่สนใจอุปกรณ์ต่างๆ ก็มาติดต่อสอบถาม หรือจะจัดสเปคประกอบคอมต่างๆ กันก็ได้นะครับ เรามีสเปคตัวอย่างให้ดูกันไปแล้วในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ หรือถ้าสนใจสเปคอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะงบหลักหมื่นงบหลักแสนได้หมด
ได้หมดเลยครับ
ได้หมดเลยได้หมดเลยนะครับ ของเขาแน่นและของเขาครบจริง ๆ รวมถึงด้านนู้น CPU ครับ Intel นะฮะ i3 i5 i7 i9 มากันครบ
ใช่ครับ
แล้วก็มีโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษของทาง Intel ด้วย ซึ่งก็คือซื้อ CPU นะครับ i5 i7 i9 72 13 14 นี่ก็จะได้เสื้อพิเศษตัวนี้ไปเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่น่าสนใจในพันทิปนะครับ กับร้าน Pansonics ซึ่งไม่ใช่แค่พันทิปนะ ทางร้านเองก็ยังมีสาขาอื่นๆด้วย
ใช่ครับ
Fortune
Fortune ใช่ครับ Fortune ชั้น3
Fortune ชั้น 3 แล้วก็ในออนไลน์
ใช่ครับ
ก็ติดต่อสอบถามกันมาได้เลย วันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง Pansonics มาก ๆ นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
อย่าลืมนะครับ Pansonics ครับผม วันนี้ขอตัวครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ